สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน พี่ว่าพี่จะเอาไอ้กูดของพี่เข้าบ้านค่ะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ทันได้ร้อนเท่าไหร่นะช่วงนี้ และยิ่งมามีลมด้วยนะคะทุกคน มันหนาวค่ะ พี่ว่าพี่จะเอาเข้าบ้าน เพราะว่าพี่เอาไอ้ต้นไอ้มะขามเข้าแล้วเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ว่าจะต้นใบมะกรูดเข้าเหมือนกันค่ะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะว่าเขาจะอยู่ข้างนอกหรือเขาจะอยู่ข้างใน นี่ค่ะทุกคน ต้นใบมะกรูดของพี่น่ะ เพราะว่ามันหนาวค่ะ หรือว่ามันชอบหนาวเหรอ มันก็ไม่ได้เศร้านะ เห็นไหมคะทุกคน ดูแล้วก็ไม่เศร้านะ แต่ว่ามันหนาวนะข้างนอกนะ นี่ เห็นไหม อย่างงามค่ะ หรือว่าเขาจะอยู่ข้างนอกด้วย หรือเขาชอบอยู่ข้างนอกเหมือนไอ้มะนาวสีส้มนั่น นี่ก็มะนาวสีส้มนะคะ เขาชอบอยู่ข้างนอกมากกว่ามั้ง ไม่ต้องเอาเข้าข้างในหรอกเนาะ ผักปังเราก็ยังอยู่ได้เนาะ ผักปังเราก็ยังอยู่ได้ เนี่ย เพราะลมมันแรงมากนะ 2-3 วันเนี่ย หรือว่าจะเอาแต่มะม่วงเข้า เพราะมะม่วงเหมือนท่าทางจะไม่อยากจะอยู่ข้างนอกค่ะทุกคน พี่ว่าพี่เอามะม่วงเข้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่ต้องเอาขานั่นเข้าก่อนนะคะทุกคน เรามาดูต้นหอมเราหน่อยนึงก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ยังไม่อยากจะถ่ายนาน ดูต้นหอมเราค่ะทุกคน ว้าว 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 ต้นหอมเราสุดยอดค่ะทุกคน นี่ดูชัดๆ ดูค่ะดู แต่ต้องอยู่ในบ้านนี้นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเขาจะชอบความร้อนมาก เราต้องให้เขาอบอุ่น อย่าให้โดนลมค่ะทุกคนนี่ ผักชีเราก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าโดนน้ำเนาะ ที่พี่รดน้ำเมื่อวานนี้เนาะทุกคน นี่ค่ะ ผักชีขึ้นเต็มแล้วค่ะ นี่ โอ้โห อย่างงามเลยเนาะทุกคน นี่คอยดูผลผลิตว่าจะงามไหม อันนี้ยิ่งบานเลย ยิ่งแตกออกเลย เพราะว่าโดนน้ำไง เนี่ย ถ้าแดดออกมาเปรี้ยงๆ อีกหน่อยนะทุกคนเอ้ย พี่เนี่ยอวดได้เลย อวดได้จริงๆ เลย ว่าไม่ได้ ล้อทุกคนเล่นเนาะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้กับต้นหอมของเรานะคะทุกคน <laughs> ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ผิดตกอะไรพี่ก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นแค่คอนเทนต์นะคะ สนุกสนุก อยากทำอะไรสนุกสนุกก็ ถ้าไม่สนุกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย